สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ คำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพนะคะ มาดูกันนะคะ ท่านจะเกิดวันอังคาร ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ใบแรกเจ็ดถ้วย ใบที่สอง ห้าดาบ แล้วใบที่สาม The Fool ใบสุดท้ายเป็นห้าเหรียญค่ะ การงานของชาววันอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้ รู้สึกว่าจะอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่นะคะเพราะว่าไพ่สี่ใบที่อาจารย์เปิดขึ้นมานี้มันเป็นไพ่ที่สื่อความหมายไปในทางลบ สื่อความหมายไปในทางที่ไม่ดี เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเหมือนกับว่าท่านมีความคิดมีแผนการมีแพลนต่างๆมากมาย แต่ท่านก็ไม่ลงมือทำสักที เห็นนะคะว่ามันจะสำเร็จเหมือนกับถ้วยแก้วแหวนเงินทองอยู่ตรงข้างหน้านะ มันจะหยิบจะฉวยก็ยังหยิบไม่ได้ ก็คือเห็นความสำเร็จเห็นความสุขสมหวังเห็นเงินเห็นทองอยู่ข้างหน้าแต่หยิบไม่ได้จับไม่ได้นะคะ ก็คือความหมายหนึ่งท่านยังไม่ถึงเป้าหมายที่ท่านวางไว้นะคะ อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือท่านไม่ยอมลงมือทำท่านได้แต่จดจดจ้องจ้องแต่ไม่ยอมทำสักที ใบต่อมาเป็นห้าดาบค่ะห้าดาบนี้ระวังคู่ต่อสู้ระวังคู่แข่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะ งานออฟฟิศงานรับราชการ งานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกงานให้ระวังคู่แข่ง ระวังคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจ หรือเข้ามาทำงานในหน้าที่เดียวกันกับเรา เขาอาจจะมีความสามารถสูสีกันกับเรานะคะ ถ้าห้าดาบนะ เราก็เก่ง เขาก็เก่งนะคะทีนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่พร้อม เราไม่สู้จริงนะคะ เราอาจจะล้มเหลวนะคะ เราอาจจะเป็นผู้แพ้ได้ ใบต่อไปเป็น The Fool นะคะ The Fool นี้บางท่านออกจากงานไปแล้วค่ะ เบื่อนะคะงานที่ทำอยู่รู้สึกว่ามันมันน่าเบื่อทำไปก็เท่านั้นแหละนะคะท่านอยากหางานใหม่ท่านอาจจะเดินจากงานเดิมไปแล้วใบสุดท้ายเป็นห้าเหรียญห้าเหรียญอยู่ในสภาวะตกงานนะคะช่วงนี้ยังอยู่นิ่งๆหางานทำไม่ได้ออกจากงานแล้วก็ยังไม่สามารถจะหางานใหม่ได้นะคะชาววันอังคารในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นะคะถ้าหากว่าท่านเบื่องานท่านออกจากงานท่านอยากออกอย่าเพิ่งออกนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจให้คิดว่างานสมัยนี้มันหายากนะคะงานดีๆเงินดีหรือว่างานที่มั่นคงมันหายากให้หยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจแล้วก็ท่านจะต้องมีความพร้อมเสมอและอีกอย่างถ้าท่านออกจากงานแล้วนะคะหรือว่าท่านมีโครงการอะไรให้ท่านลงมือทำได้เลยอย่าแค่คิดถ้าแค่คิดความสำเร็จมันก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ อาจารย์ขอจับเพิ่มนะคะเกี่ยวกับวันอังคาร The Star นะคะ The Star นี้เป็นไพ่ที่บอกว่าท่านเหนื่อยท่านต้องการพักนะคะถ้าท่านไหนไปสอบทำงานสอบสัมภาษณ์ช่วงนี้ยังไม่ได้นะคะย้ายงานเปลี่ยนงานก็ยังไม่ได้ The Star คือการพักผ่อนคือการหยุดนิ่งแม้ว่าโลกมันจะสวยงดงามไพ่มันจะสวยก็จริงนะคะแต่ว่าท่านยังอยู่ในลักษณะของการพักนิ่งอยู่กับที่นะคะก็ช่วงนี้ก็พยายามตั้งสตินะคะมีสมาธิแล้วก็ทำในสิ่งที่ท่านทำได้ไปก่อนอะไรที่เราสามารถทำได้ให้ทำไปก่อน แหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมที่จะออกหางานออกต่อสู้นะคะก็คือพร้อมที่จะแข่งขันก็ลุยเลยนะคะไปสอบสอบได้เลย ไปทำอะไรก็ทำได้เลยแต่ท่านตอนนี้ท่านเก็บสะสมพลังงานชาร์จแบตให้ท่านก่อนเมื่อท่านพร้อมแล้วท่านถึงออกเดินทางนะคะไพ่จะอยู่ประมาณนี้ถือว่าในช่วงนี้ หนึ่งถึงสิบห้า ชาววันอังคารในเรื่องการงานดวงไม่ค่อยดีค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงิน พลังงานใบแรกค่ะหกถ้วย ใบที่สอง เก้าถ้วย ใบที่สาม Knight of Cups และสุดท้ายเป็นสิบถ้วยนะคะทางด้านการเงินหกถ้วยหกถ้วยนี้ถือว่าท่านมีโชคมีลาภนะคะถือว่าท่านดวงดีมีคนดูแลมีคนคอยช่วยเหลือ บางครั้งถ้าเป็นในครอบครัวท่านก็ยังเป็นน้องน้อยนะคะเป็นคนที่น่ารักในสายตาของพี่ของน้องของพ่อแม่ถ้าท่านมีปัญหามีเรื่องอะไรไม่สบายอกไม่สบายใจในเรื่องการเงินก็ยังมีคนยื่นมือให้ค่ะ ใบต่อมาเป็นเก้าถ้วยเก้าถ้วยนี้ถือว่าเป็นความสุขนะคะความสุขที่ท่านมีท่านเพียบพร้อมนะคะดูจากหน้าไพ่นะคะอาหารการกินพร้อมถ้านั่งนั่งด้วยความภาคภูมิใจนั่งอย่างมีความสุขถือว่าการเงินพร้อมใบต่อไปเป็นอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยอาจจะเจอปัญหาบ้างทางด้านการเงินนะคะแต่ไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะอาจจะเป็นว่าสมมติว่าเราเคยใช้เงินแบบสบายๆแต่ช่วงนี้การเงินของเราฝืดเคืองนิดหน่อยเราก็ต้องลดนะคะลดในสิ่งที่ไม่จำเป็นตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกค่อยๆก้าวค่อยๆเดินนะคะแล้วท่านก็จะไม่มีปัญหาอะไรใบสุดท้ายเป็นสิบถ้วยสิบถ้วยถ้ามองทางด้านการเงินก็ยังสุขสมบูรณ์อยู่นะคะเหมือนกับเงินกับงานอาจจะขัดแย้งกันนะคะบางท่านออกงานก็จริงแต่ท่านยังมีความพร้อมอยู่พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะเอาเงินไปลงทุนหรือพร้อมที่จะหางานใหม่โดยที่มีทุนสำรองพร้อมนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรไม่ได้หนักอกหนักใจอะไรเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเหนื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนะคะในช่วงนี้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดค่ะ ใบแรกนะคะเก้าไม้เท้า ใบที่สองเก้าเหรียญแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Wheel of Fortune นะคะ ถ้ามองทางด้านความรักคนโสด เก้าไม้เท้ามีคนแอบชอบแอบปลื้มแอบมองอยู่นะคะก็คงจะมีคนเข้ามาเร็วๆนี้ตามรูปภาพหน้าไพ่ก็คือกงล้อชีวิตนะคะอาจจะมีคนที่เข้ามาเมียงเมียงมองมองแล้วก็มาเป็นคู่มาเป็นคนรักกันได้นะคะเพราะว่ากงล้อชีวิตก็คือชะตาชีวิตทำให้เราสองคนรู้จักกันทำให้ท่านกับเขารู้จักกันและภาพงูนะคะที่เลื้อยที่พันอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนกับว่าเราเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาชาติอดีตชาติหรือว่าชาตินี้อาจจะเคยเกื้อหนุนจุนเจือกันยังไงก็ มาพบกันหรือมาเป็นคนรักกันค่ะส่วนเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญท่านอาจจะเจอคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้มาก่อนนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือคนโสดจริงๆที่เข้ามาในชีวิตเราขอให้เขามาเติมเต็มความสุขให้กับเรามาด้วยความรักมาด้วยความจริงใจนั้นก็คือที่สุดสุดยอดแล้วค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ใบแรกสามถ้วย ต่อไปนะคะสี่ไม้เท้าแล้วสุดยอดเลย Queen of Wands ใบสุดท้ายนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะจากหน้าไพ่นะ ท่านมีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานค่ะสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของการแต่งงานเป็นไพ่ของความสุขในชีวิตสามถ้วยการเฉลิมฉลอง อ่า Queen of Wands ราชาโทษค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ เป็นความสุขที่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ก็คือเป็นความสุขสมบูรณ์ของชีวิตแล้วนะคะ ชีวิตนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ จากหน้าไพ่นะ อาจารย์เห็นว่าท่านมีโอกาสที่จะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานค่ะ ความรักของท่านเป็นไปด้วยดี ต่อไปคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ใบแรก Tower ใบต่อมาสี่ดาบ สุดท้าย Chariot ค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ระวังการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตแบบฉับพลันทันใดที่เราไม่ได้ตั้งอกตั้งใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะกัน เกิดปัญหาต่างๆในครอบครัว เกิดปัญหาต่างๆในชีวิตที่มันสะสมมานานนะคะ ต่างฝ่ายต่างเก็บ ต่างฝ่ายต่างสะสม แล้วมันถึงวันที่ระเบิดออกมาก็คงต้องเลิกลาหย่าร้างกันไป ใบต่อไปเป็นสี่ดาบสี่ดาบบางครั้งบางท่านนะคะ อาจจะเป็นลักษณะแยกกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ นิ่งๆก่อน ดูใจกันไปก่อน หรือว่าลองใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนว่าจะสามารถอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีเขานะคะ หรือว่าเรามีความสุขจริงไหม ถ้าเราจะแยกตัวออกมา ใบสุดท้ายเป็น Chariot Chariot ก็คือการเดินทางแล้วนะคะ อาจจะมีคู่ใดคู่หนึ่ง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินจากไปนะคะ Chariot จากไปเพราะว่าความไม่เข้าใจกัน จากไปเพราะความล้มเหลวของชีวิต จากไปเพราะหลายๆอย่างปัญหาที่รุมเร้า อาจารย์ขอจับเพิ่มนะ ขึ้นเด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้าบางครั้งก็จะเป็นอารมณ์แบบเด็กๆ ทะเลาะกันแบบเด็กๆ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ทำให้ทะเลาะกัน แล้วก็เด็กถือไม้เท้ายังไงก็ยังแสดงถึงความเป็นเด็กอยู่นะคะ ก็คือเดินจากกันไปค่ะเดินเพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่คือสิ่งที่เราต้องการ คือสิ่งที่ มีค่าหรือว่าคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ให้ระวังการทะเลาะกันนะคะ ระวังมือที่สาม ระวังอารมณ์ เพราะว่าถ้าท่านเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าท่านไม่ระมัดระวังโอกาสที่จะเดินจากกันมีเยอะมากค่ะ ต่อไปอาจารย์จะจับทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพได้ หกดาบค่ะ หกดาบสำหรับท่านที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ตอนนี้สุขภาพท่านกำลังดีขึ้น กำลังแข็งแรงนะคะ กำลังจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่นะคะ อาจารย์อยากจะให้ท่านระมัดระวังนะคะ ในการเดินทางทางน้ำอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นทางน้ำได้ เพราะว่ามีภาพน้ำขึ้นมา แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับน้ำในร่างกายของเราอย่างเช่นเบาหวานนะคะนะคะ นิ่วในไต นิ่วในถุงน้ำดีอย่างนี้ค่ะ ต่อไปเกี่ยวกับ โชคลาภนะคะ โชคลาภขึ้นเดทนะคะ คนที่เสียชีวิตไปแล้ว คนที่จากไปแล้วอาจจะให้โชคให้ลาภกับท่านก็ได้นะคะเดทแต่อย่าซื้อเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไพ่เงินไพ่ทอง แต่เป็นไพ่ที่บอกว่าอาจจะได้โชคได้ลาภจากคนที่จากเราไปจากคนที่เสียชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะ อาจจะไพ่ เลขนำโชคนะคะเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารมีตัวไหนบ้างมีเลขอะไรบ้าง จากไพ่ยิปซีนะคะเลขนำโชคจากไพ่ยิปซีค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะใบแรกเป็น Wheel of Fortune ค่ะเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ต่อไปเป็น Tower นะคะ Tower เป็นเลขหนึ่งกับเลขหกค่ะและสุดท้ายเป็น Strength นะคะเป็นเลขแปดค่ะเลขดีๆสำหรับท่านนะคะมีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขหกแล้วก็เลขแปดค่ะ ต่อไปเป็นไพ่แนะนำนะคะอาจารย์จะจับไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะว่าไพ่สามก๊กจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะใบแรกเขียนว่ามายานะคะมายาก็คือความไม่ชัดเจนหรือเล่ห์ลวงกลลวงต่างๆที่เป็นภาพมายาเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลงไหลเป็นสิ่งที่ทำให้เราเคลิ้มตามได้นะคะทำให้เราคือเห็นภาพทั้งนั้นที่มันเป็นภาพไม่จริงแต่เรากลับเห็นภาพนั้นเป็นภาพจริงหรือเหมือนกับถ้าเป็น ความผิดความชั่วความชอบต่างๆก็จะเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเพราะฉะนั้นภาพนี้ไพ่จะแนะนำนะคะจากไพ่สามก๊กนะมายาให้ระมัดระวังกลลวงต่างๆเล่ห์ลวงต่างๆที่จะมาจากคนอื่นมาจากคนรอบข้างนะคะไพ่ใบนี้และอีกอย่างก็เตือนตัวเราด้วยนะคะเราก็อย่าไปหลอกลวงคนอื่นนะคะอย่างถ้าเป็นความรักนะคะไพ่ใบนี้จะบอกว่าท่านเป็นคนมีเสน่ห์จริงแต่ว่าท่านรักง่ายเบื่อง่ายอย่างนี้ก็เหมือนกับไพ่จะบอกว่าอย่าไปหลอกลวงนะคะถ้าเราไม่ชอบถ้าเราไม่มั่นอกมั่นใจแล้วก็ขอให้ถอยออกมาบอกเขาตรงๆอย่างนี้นะคะไพ่จะแนะนำประมาณนี้ค่ะต่อไปเป็นคลุมเครือคลุมเครือก็คือความไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานท่านตัดสินใจอะไรไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มันมันมีความคลุมเครืออยู่ในนั้นทำให้ท่านตัดสินใจยากค่ะคลุมเครือนอกจากนี้นะคะไพ่จะแนะนำว่านะคะถ้าเราจะทำอะไรให้เราศึกษาให้ถ่องแท้นะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามศึกษาให้ดีๆเห็นนะคะเห็นข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยก่อนแล้วถึงตัดสินใจค่ะ ใบสุดท้ายนะคะก่อร่าง โทษค่ะก่อสร้างวังใหม่นะคะก่อสร้างวังใหม่ในไพ่จะบอกว่าท่านประสบผลสำเร็จในชีวิตเหมือนกับว่าเขากำลังจากหน้าไพ่นะเขากำลังจะสร้างวังใหม่หลังจากที่ชนะข้าศึกรบชนะมาแล้วแต่ไพ่จะบอกว่าแนะนำว่าอย่าได้หลงระเริงเราสำเร็จในชีวิตก็จริงแต่เราอย่าได้หลงระเริงเหมือนอย่างในเรื่องสามก๊กนะคะเขาชนะข้าศึกมาสร้างวังใหม่มาก็จริงแต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะมีข้าศึกมาโจมตีได้มาโจมตีในภายหลังเราก็เหมือนกันนะคะไพ่จะแนะนำว่าตอนนี้เรามีความพร้อมทุกอย่างการเงินการงานหน้าที่การเรียนทุกอย่างสุขสมบูรณ์แต่ว่าให้เตรียมพร้อมเสมออย่าได้หลงระเริงอย่าได้ เห็นว่าสิ่งที่เราพร้อมอยู่แล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไปมันอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่ทำให้เราผิดหวังเสียใจได้หรือว่าทำให้เราไม่ไม่มีในสิ่งที่เรามีตอนนี้นะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะไพ่ก็จะบอกว่าให้เตือนสติตัวเองเสมอให้อยู่กับสิ่งที่เราเห็นอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เตือนสติว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเราต้องพร้อมเงินก็ต้องประหยัดต้องเก็บออมต้องก่อร่างสร้างวังใหม่นะก็คือสร้างตัวสร้างอะไรให้มั่นคงเสมอนะคะงานก็ต้องพร้อมต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ออราเคิลจะแนะนำเราว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะใบแรก First Chakra นะคะ First Chakra นี้บอกว่าเหมือนกับว่าบางท่านนะคะจะขาดความมั่นใจในตัวเองไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่าไพ่จะบอกว่านะคะท่านจะมีนะคะจะมีเทวดาไมเคิลนะคะ มามาช่วยมาสร้างแรงบันดาลใจหรือว่ามาช่วยในการตัดสินใจของท่านสิ่งไหนที่ท่านตัดสินใจนั่นแหละคือสิ่งที่ฟ้าบันดาลหรือเทวดาชี้แนะแนวทางให้ท่านเลือกแบบนั้นตัดสินใจแบบนั้นแล้วนะคะจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านทำค่ะ ใบต่อไปเป็นหยินกับหยางนะคะหยินกับหยางนี้เป็นความสมดุลที่แตกต่างสีขาวกับสีดำนะคะที่อยู่ในวงล้อหรือว่าโทษนะคะที่อยู่ในรูปวงกลมรูปโลกของเราที่มีสัดส่วนเท่าๆกันนะคะหยินนี้เป็นเหมือนผู้หญิงเป็นเหมือนพระจันทร์มีความสงบเยือกเย็น หยางเป็นเหมือนผู้ชายนะคะเป็นสีขาวเป็นพระอาทิตย์แต่ทั้งสองอย่างนี้จะต้องสมดุลกันถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปชีวิตก็จะไม่มีความสุขไม่สงบสุขอย่างถ้ามีความรุนแรงนะคะมีหยางมากเกินไป เราก็จะเกิดการทะเลาะ ถ้ามีหยินมากเกินไป นิ่งเกินไป สงบมากเกินไป มันก็จะมีความเยือกเย็นในชีวิตนะคะ ก็พยายามสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นให้ได้ในชีวิตและจิตใจของเรา เพื่อความสุขของตัวเราเองและของคนที่อยู่รอบข้างค่ะ ไพ่แนะนำใบสุดท้ายนะคะ บอกว่า victory นะคะ victory นี้ก็คือชัยชนะความสำเร็จในทุกๆด้าน ถือว่าเป็นไพ่แนะนำที่ดีมากนะคะ ชาววันอังคาร ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านจะประสบผลสำเร็จในหลายๆด้าน ในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นการเรียน การงาน การเงิน แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ท่านจะต้องมาด้วยความถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันมีภาพมายาเข้ามา มีความคลุมเครือ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นบอกว่าอาจจะมาแบบไม่ถูกต้องนะคะ ให้มาด้วยความถูกต้อง มาด้วยความดีงาม แล้วสิ่งนั้นจะอยู่กับท่าน อยู่ตลอดไป อยู่แบบยืนยาวด้วยนะคะ จะเป็นความสุขที่ยั่งยืนทั้งตัวท่านเองและครอบครัวและคนที่อยู่รอบข้างค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายถือว่าเป็นไพ่ดี ขอให้เราดำเนินชีวิตในสิ่งที่ดี ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องค่ะ ก่อนที่จะจบการพยากรณ์นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ